กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมคือเก่าหั่นแหละพี่น้องชาลีพรีวิวบอลสิพาสุผู้สุคนนี่มาเบิ่งบอลที่น่าสนใจแต่ละมื้อเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ชาลีก็จัดฝากกันอีกสามคู่นี่คือเก่าหั่นแหละพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเฮาไปเบิ่งคู่แรกก่อนเลยพี่น้องสำหรับคู่แรกเด้อพี่น้องมันทางด้านลัตเวียนี่เปิดบ้านเจอกับโครเอเชียเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับกลุ่มนี้สองทีมนี้เคยเจอกันมาสามเทื่อเด้อพี่น้องเป็นทางด้านโครเอเชียนี่ชนะทั้งสามเกมเลยพี่น้องสถิติสิบนัดหลังสุดของลัตเวียนี่บ่ดีปานใดเลยพี่น้องชนะไปได้เกมเดียวเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปเจ็ดเกมเลยส่วนเกมในบ้านนี่ก็บ่ปานใดพี่น้องชนะไปได้สามเสมอสามแพ้ไปสี่เกมเลยพี่น้องส่วนของโครเอเชียเด้อพี่น้องสิบเกมหลังสุดนี่ชนะไปได้สี่เสมอสามแล้วก็แพ้ไปสามเลยพี่น้องแต่ว่าสถิติการไปเล่นข้างนอกนี่ถือว่าดูดีเลยพี่น้องชนะไปได้แปดแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเท่านั้นสำหรับราคาคู่นี้เด้อพี่น้องเปิดมานี่เป็นทางด้านทีมเยือนโครเอเชียนี่ต่อสองทับสองจุดห้าเลยพี่น้อง ถือว่าราคาเนี่ยบ่ได้หลายปานนั้นนะนะสำหรับคู่นี้เด้อพี่น้องส่วนตัวนี่ผมคิดว่าโครเอเชียนี่ดูดีมากกว่าว่ะ สองลูกนี่บ่น่าสิมีปัญหาพี่น้องน่าสิมีสามมีสี่ลูกเลย เพราะว่าที่เจอกันมาแต่ละนัดนี่ก็ยิงบ่ต่ำกว่า สองสาม ลูกอย่างต่ำเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นคู่แรกนี่ก็จัดไปเลยพี่น้องโครเอเชีย สำหรับคู่ที่สองนะพี่น้องเตะตอนตีสองสี่สิบห้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องเป็นทางด้านฝรั่งเศสนี่เจอกับยิบรอลตาร์เด้อพี่น้อง สองทีมนี้เคยเจอกันมาอยู่แค่เทื่อเดียวเท่านั้นเป็นทางด้านฝรั่งเศสนี่ชนะไปได้เด้อพี่น้องสถิติสิบนัดหลังสุดของฝรั่งเศสนี่ถือว่าดูดีเลยพี่น้องชนะไปได้แปดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนสถิติในการเล่นในประเทศนี่ถือว่าดูดีเลยพี่น้องชนะไปได้แปดแล้วก็แพ้แค่สองเกมเท่านั้น ส่วนสถิติสิบนัดหลังสุดของยิบรอลตาร์นี่สลับขั้วกันกับบังหันเลยพี่น้องชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปทั้งแปดเกมเลย เกมเยือนในแห่งเต็กไปหน้าพี่น้องเอ้ยสิบเกมบ่ชนะจักเกมแพ้สิบเกมเลยพี่น้อง สำหรับราคาเด้อพี่น้องเปิดมาเนี่ยเป็นทางด้านฝรั่งเศสนี่ต่อห้าทับห้าจุดห้าเลยพี่น้อง ถือว่าราคานี่อาจจะดูหลายแต่ว่าถ้าเป็นทีมแนวนี้ผมคิดว่ามันบ่หลายเลยพี่น้อง สำหรับคู่นี้เด้อพี่น้องส่วนตัวผมคิดว่าฝรั่งเศสนี่ดูดีมากกว่าว่ะ ห้าลูกนี่ผมคิดว่ายิงถึงด้วยพี่น้องแฮ่งเล่นเกมในบ้านอีกต่างหากอะนะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเลือกบ่ยากคือกันล่ะพี่น้องคู่นี้ก็จัดไปพี่น้องฝรั่งเศส คู่สุดท้ายมื้อนี้พี่น้องเตะตอนตีสองสี่สิบห้าคือกันพี่น้องเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นี่เปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์นะพี่น้องสองทีมนี้เคยเจอกันมาสี่เทื่อเด้อพี่น้องเป็นทางด้าน เนเธอร์แลนด์นี่ชนะไปได้สองแล้วไอร์แลนด์นี่ชนะไปได้หนึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันนี่เป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์ชนะไปได้เด้อพี่น้องสถิติสิบนัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์นะพี่น้องชนะไปได้ห้าเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมพี่น้องส่วนเล่นในบ้านนี่พอปานกันพี่น้อง <coughs> ชนะไปได้ห้าเสมอสามแพ้สองเกมคือกันส่วนของไอร์แลนด์นี่สิบนัดหลังสุดนี่ชนะไปได้สี่แล้วก็แพ้ไปหกเกมเลยพี่น้องส่วนเกมเยือนนี่ชนะไปได้สี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้าครับผม สำหรับราคาเด้อพี่น้องเปิดมานี่เป็นทางด้านฮอลแลนด์เจ้าบ้านนี่ต่อ หนึ่งจุดห้าทับสอง พี่น้อง ลูกครึ่งขอบสองอะนะสำหรับคู่นี้เด้อพี่น้องส่วนตัวนี่ผมคิดว่าราคาเปิดมานี่อาจจะดูแบบ บ่ค่อยน่าเล่นปานใดว่ามันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าทับสองอะนะส่วนตัวผมคิดว่าสูงต่ำนี่น่าสนใจมากกว่าพี่น้องสำหรับคู่นี้เด้อ สำหรับคู่นี้ราคาสูงต่ำนี่อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า พี่น้อง <coughs> ผมคิดว่าคู่สองคู่นี้มันยิงกันหลายแท้ละบ่จักว่าไผสิชนะดอก แต่ว่าอย่างน้อยๆก็มี สามสี่ ลูกแหละผมว่าเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่น้องจัดไปเลยพี่น้องสูงสำหรับมื้อนี้ก็มีสามคู่แหละพี่น้องที่มาฝากกันฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ